โอ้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  โอ้โอ้ ตรงนี้โอ้โอ้ เนี่ยโอ้เอา ดู มา โดดมาช่องนี้เลยโอ้โห ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นครับผม ช่วงน้ำลงครับพามาดูบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ ยังอยู่ที่เดิมหมายเดิมครับแต่ว่าน้ำลง อาจจะเป็นอะไรดีๆช่วงโค้งสุดท้ายก็นะครับเดี๋ยวไปหาเก็บกันพี่น้องก็ยังอยู่ที่ บ้านศรีสมบูรณ์นะครับศรีสมบูรณ์ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์เดี๋ยว ไปดูกันครับผม เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศก่อนแล้วครับผมเอาบรรยากาศจวดกันก่อนครับ <laughs> จวดไม่จวดแต่ทำไมกับแกล้มมันเหม็นๆเนี่ย <laughs> เอาปลาไปกินคนกินก่อน อันนี้เซียนตกปลาพี่น้องเซียนตกปลาครับ เดี๋ยวไปดูครับน้ำลงเยอะไหมวันนี้ โอ้โหปลากำลังกระโดดเลยครับโอ้โหพี่น้องเอาเซลสะเลย มองไปเห็นปลากำลังกระโดดแล้วครับโอ้โห <laughs> แน่นครับแม่ค้าโอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้โอ้ กำลังกระโดดกำลังกระโดดโอ้อะไรจะขนาดนั้นเอา
ดูดิเหมือนหวานข้าวสารเลยพี่
เหมือนหวานข้าวสารนี่ก็บอกเหมือนหวานข้าวสารครับโอ้โหพี่น้อง
ดูดิ
อะไรจะขนาดนั้น เอาดูครับน้ำขึ้นก็กระโดดน้ำลงก็กระโดด โอ้ทางนู้นเต็มเลยนี่ อ๋อ เริ่มกระโดดนานยังครับนี่
2 วันแล้วค่ะ
โดด2 วันแล้วครับโอ้โหพี่น้อง
ไปถ่ายตรงนั้นด้วยเยอะแยะเลย
ไหนครับ โอ้โหเอาพี่น้อง <laughs> ดูคลุกโคลน <laughs>
มันติด
ปลาคอนปลาคอน โอ้ นี่ครับนี่ครับปลาคอนพี่น้องมันกระโดดเตลิดมาถึงนี่เลยนี่ เอา ลองก่อนดูปลาขาวกระโดด นี่ดูปลาขาวอ้าวโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้ยพี่น้อง มีไม่กี่วันนะครับ น้ำลงไปเยอะมากนู่นครับ
โอ้มันรู้อยู่พอด
ที่เคยหว่านแหกัน
โอ้ยมาแค่ดู
โอ้โห โอ้โห ปลาปลิวปลากระโดดปุ๊บปัดปุ๊บปัดเลยครับ
โอ้ลุดเละตัววิ่ง จับดู
อ๋อ ช่วงโปรครับช่วงนี้น้ำลงรอบสุดท้ายแล้วครับน่าจะหมดแล้วน้ำ เอ้ามาโดดเข้ากล้องมาวิววิววิว โอ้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  เยอะจริงครับเยอะจริงครับ อ๋อน้องเยอะคักขนาดครับโอ้ย ดูแตกไอ้ตักมาแต่ละทีครับบืบ เต็มเลยครับเต็มกระบวยเลย <laughs> ดูครับแต่ละโอ้ย ทางนี้ตักที่เป็นกระติกครับ <laughs> โอ้ เอาปลากระโดดไม่น่าเซียนตกเบ็ดไปนั่งกงกันอยู่ครับ <laughs> ปลาไม่ไปกินเบ็ด อ๋อ พี่น้องดูครับดูครับดูครับโอ้ดูอนุไปสูงมาก แต่ว่าซ้อมกระโดดบ่อยแล้ว <laughs> ดูครับปิ้วปิ้ว น่าจะเป็นช่วงโปรแล้วพี่น้องน้ำน่าจะหมดแล้วนะครับคิดว่า น่าจะเป็นน้ำลงรอบสุดท้ายแล้ว คิดว่านะครับ ดูครับเก็บมาแต่ละรอบครับแต่ละรอบ ทำสามชั้นเลยครับนี่ ถ้าอย่างนี้ปลา ขาวยังกระโดดไหมกลางคืน
เริ่มกระโดดแล้ว
เอาไม่กระโดดแล้วครับ
น้ำลง
น้ำลงแล้วไปไม่กระโดดครับปลาขาว ดูครับปูพี่น้อง มาเมื่อกี้กำลังเซลซะเซลซะเลยครับมาอีกแล้วครับโอ้โห รอดูเป็นชุดๆครับเป็นช่วงๆนู่นนู่น นี่ครับ สองกระบวยแล้ว
ดองกวนน้อยนี่បាទប្រកដងថ្មីនោះ
สองกระบวยแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นครับหลังจากแกเก็บเสร็จ มันจะกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีกไหม โอ้ไปแล้วครับ นะพี่น้องวันนี้จะพาดูใกล้ๆครับกระโดดผ่านช่องนี้ประมาณ เอาหาย เอ้ามาแล้วครับ น้ำมันดันตะข่ายปุ้มปุ้มปุ้ม โอ้ผ่านหน้ากล้องไปแล้วครับ โอ้มาช่องนี้ นี่ นี่ นี่ครับ กระโดดมาด้านบนนี่โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ดูครับไปแล้วครับมาแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายของปีนี้ครับ เอ้ยยา คิดว่าน้ำน่าจะไม่มีมาอีกแล้วนะครับคิดว่า เหมือนฝั่งนี้จะกระโดดครับเหมือนฝั่งนี้จะกระโดดครับมา ดูกันสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับปิ้วปิ้ว โอ้แซวซะเลยโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ วิว วิว นี่ ตู้ปึ๊บโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นฝูงโอ้โอ้โอ้ โอ้ เอา โดด เหมือนข้าวตอกแตก โอ้โหดูครับดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง พุ่งมาอย่างกระจรวดเลยครับปิ้วโอ้โอ้ อ้าวโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายของปีนะครับโค้งสุดท้ายของปีครับ น้ำลงเร็วมาก เราเพิ่งกระโดด2 วันนะครับน้ำลง ดูครับ ปิ้วปิ้ว โอ้โห โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อ้าวอ้าว โอ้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  โอ้ โอ้ มาแล้วครับ เยอะจริงเยอะจริงครับ ไหนดูมุมสูงนะครับเขากระโดดไปตกยังไงอ้าว ปิ้วปิ้วเห็นไหมครับ นี่ นี่ โอ้ มาครับตัวใหญ่โอ้โห ดูครับโอ้โห โอ้โห ดิ้นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเต็มไปหมดครับ โอ้โดดอยู่ข้างล่างเต็มเลยเมื่อกี้ฝูงใหญ่ครับ โดดยาก มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห โอ้โอ้โอ้ เออวิววิว วิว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 เยอะมาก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 โอ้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 ดูโดนชนแล้วครับมันสลบ โอ้โอ้โอ้มาแล้วครับโอ้โหฝูงข้างล่างเยอะมากมาแล้วมาแล้ว เออเออ โอ้โหเวลามาเยอะจริงครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ วิวโอ้ตัวใหญ่โอ้ โอ้มาแล้วครับมาครับพี่น้องโอ้โอ้ เอาเอาเอาโอ้โอ้เซลสะเซลสะโอ้โอ้ โอ้ ดูครับดูครับโอ้ โอ้ โอ้ เยอะมาก เออ พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นเด้ ตื่นเต้นเด้ครับ อยู่ในเหตุการณ์มันสนุกดีครับมันดีโอ้โห ปลาเยอะมากโอ้โห ดูกันยาวๆไปเลยครับให้ดูปลากระโดดครับโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องโอ้โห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  เอา ดูครับดูครับเดี๋ยวผมให้โดดมาเข้ากล้องเลย นี่ดู ปลาเต็มเลยครับ โอ้ โหดูครับตึงปิ้วปิ้ว โอ้โหดูครับ วิววิว วิวโอ้เยอะมากโอ้ นะครับตรงนู้นเป็น ปลาคอนไปแล้วครับตรงนู้น อันไหนกระโดดเข้าตรงนั้นเป็นปลาคอนหมดเลย โคลนโอ้ปลารุม ปลากระโดดมารุมครับ โนโนโนโอ้ โอ้โอ้ พี่น้อง ดูเราใส่หมวกกันน็อกแล้วนี่ ดูครับดูครับมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ดูครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้เจี๊ยบครับ จัดโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วครับปิ้ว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 เฉียดนิดเดียวเฉียดเฉียดปิ้วปิ้ว
ยังไม่ได้ไป 73 95
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่
วิววิวเยอะมากเยอะมาก ครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้ว ตรงนี้โอ้โห เฉียดโอ้เอา ดู
ไม่ที่วานนี่นะ
มา โดดมาช่องนี้แหละ
มาถอดตกแตก
โอ้
มาจอ
โห เอา โอ้โห ข้างล่างเยอะมากข้างล่าง
คนแบบไม่กลัวเลยอ่ะ
ครับปลาไม่กลัวคนแล้วครับตอนนี้ ถ้าอยู่คนเดียวต้องกลัวปลาครับมาเยอะมากโอ้โหโอ้โห
ไม่มันเข้าแค่รถซื้อไป
วิววิว โอ้โห โอ้โอ้ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับ โอ้โห โอ้โอ้พี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่มาแล้วเมื่อกี้แวบหนึ่ง ให้ดูจังหวะกระโดดใกล้ๆนะครับเขามาจากช่องไหน ช่องนี้แหละฟิว ฟิว โอ้ โอ้พี่น้องมาเยอะมาก โอ้โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ต้องเริ่มหลบแล้ว <laughs> เริ่มหลบแล้วโอ้โอ้
โอ
โอ้้
เก็บยังไงหมด
โอ้งงแล้วโอ้
คนกันละ
โดนชนโอ้โดนชนหลังแล้ว
เก็บไปกระโดดมาเก็บไปโดดเก็บยกเท่านึงกระติกนึงอ่ะ
โอ้ โอ้ดูครับโอ้ดูพี่น้อง
หวน จ้ามันออกมากระติก
เฉียดไปทางนู้นแล้วสวัสดีครับโอ้ นี่ครับโอ้ พระเอกมาแล้วมาจับปลาควัน <laughs> ปันไรค่ะเหรอ
จะปักเลยค่ะ มาจากปากขอดสักน้ำก่อนนะ
เพลงฝากคนดังด้วยเด้อพวกเรา
โอ้รู้อยู่เนาะ
ฝากคนดังด้วย
ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ตัวใหญ่โอ้มาแล้วครับโอ้
ดูโมดักลงไปต้นสบายเลย
โหจานหลังโอ้โหเยอะเกินไปไหม <laughs> โอ้ต้องถอยก่อนไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้
มาเทให้ แกใส่ไม่หมดแล้วมันล้นมากู
ดูครับ ไปแต่ละรอบครับดูครับล้างก่อนล้างก่อน
โอเคมาเลย
ว้าวแต่ละรอบครับผม
นี่เด้อยกเสื้อหนึ่งเสื้อละกระติก โอ้
ปลาจับ
<laughs>
รู้ใจคน
สนุกลงไป
โอ้ ฝูงแตกครับฝูงแตกข้างล่างเมื่อกี้นะ จริงเยอะจริงครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ดูน้อง
น่าจะ
สนุก
อีกวันสองวันก็น่าจะลงไปด้านล่างอีกครับผม
มันน้องเลี้ยง ไปดูมันก็
โอ้พี่น้องฝั่งนู้นตักขึ้นอีกแล้วแป๊บเดียวเมื่อกี้ยืนทางนี้ทางนู้นแกตักขึ้นอีกแล้วเนาะ ต่อไปหนึ่งกระบวยหนึ่งกระบวย เอา เป็นช่วงเย็นครับ ก็เพิ่งกระโดดเมื่อวานหน่อยหนึ่งแล้วก็วันนี้ เซียนตกปลาครับเซียนตกปลา นะครับเอาเตียงมานอนเลยครับ เอาเตียงมานอน
อะไรเลย
นอนตกปลาตอนกลางคืนครับ ยืนจ้องปลาอยู่ครับผม เป็นบรรยากาศช่วงเย็นครับช่วงน้ำลงเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว จากที่เมื่อกี้ครับน้ำหลากกันตรงนี้เนาะ หวานกันแซวซะ น้ำหลากน้ำไหลกันตรงนี้แหละครับที่หวานกันนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ปลาออกมาจากต้นข้าว นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็น เมื่อกี้ซาซาแล้วครับเดี๋ยวเราลุ้นอีกสักหน่อยหนึ่งจะกระโดดให้เห็นอีกไหม โน่โน่โน่เมื่อกี้เองแป๊บเดียวกระโดดอีกแล้วครับนี่ นี่ครับเวลากระโดดจะกระโดดอย่างนี้เลยวิววิว ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นยันช่วงท้ายครับตอนเริ่มต้นเราก็มาถ่ายให้ดูครับ นะพามาดูก็โดดโอ้ยพี่น้องดูช่องนี้ครับนี่ มาจากช่องนี้แหละ โอ้โอ้ นี่ครับปิ้ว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 โอ้โอ้โอ้ โอ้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  มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ โอ้ ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับปิ้ว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆไปเลย นี่เขาก็โดดมาจากช่องนี้เลย มาเด้อปลาไหนอยากออกกล้องมาเด้อ อ้าวเงียบ <laughs>
ตัวจัดได้ก็ลำ
ฮะ
ตัวจัดได้
ปิ้วปิ้ว โอ้มา
เดี๋ยว
โอ้ย ตะข้ามยังไว้ตัดไม้
ไอ้ตรงก็ได้โดย
ครับนี่ครับ
โอ้ยเจ้าวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ สดจริงๆพี่น้อง นะครับได้เห็นหลายมุมครับมีมุมออกข้างๆอย่างนี้กับมุมออกทางนู้น
พอแล้ว ดูไอ้ลูกนี่ได้
ตักมาครับ โอ้โหแป๊บเดียวเองอะ <laughs> แป๊บเดียวเองครับ นี่ โอ้ เป็นช่วงจังหวะครับเป็นโค้งสุดท้ายใช่ไหม เนาะโอ้แกตักให้ผมนี่เองขอบคุณครับโอ้นี่ครับพี่ม้วนจัดให้ครับผมสดสดจริงๆเดี๋ยววางไว้ก่อน รอถ่ายสักหน่อยหนึ่งก่อนครับ เริ่มอีกแล้วครับเริ่มอีกแล้วครับ มาเป็นช่วงๆครับมาเป็นช่วงๆ ครับเพิ่งตักเมื่อกี้เองครับมาอีกแล้ว นี่ครับ โค้งสุดท้ายโค้งโอ้ทางนู้นยังกระโดดแซวซะกันอยู่โอ้ยดู โดดปิ้วปิ้วปิ้วอยู่เนาะ โค้งสุดท้ายพี่น้องโค้งสุดท้าย เป็นบรรยากาศช่วงเย็นครับ เอามาฝากกันแค่นี้ครับตื่นเต้นสนุกสนานเช่นเคยพี่น้องน้ำลด หมายเดิมที่เดิมแต่บรรยากาศเปลี่ยนความแตกต่างเปลี่ยนนะครับผมดู เป็นฝูงใหญ่ๆเลยครับ เอารอติดตามครับมีอะไรเด็ดๆอีก ช่วงน้ำลงนี่ครับอาจจะโดดมากกว่านี้อีกก็มีครับ นู่นครับนู่นครับ เซลสะเซลสะอยู่ครับนู่น นู่นนู่นโอ้ ช่วงเย็นครับช่วงเย็นเซียนเบ็ดก็ทยอยมากันแล้วครับเซียนเบ็ดก็ทยอยมาเช่นเคยครับ มาตกเบ็ดช่วงค่ำกันปรากฏ โอ้ยดูทางนู้นกระโดดครับ โอเคพี่น้องมาฝากกันแค่นี้นะครับ คนวานแหทางนี้ก็วานไป เอาลุ้นแกจักบาทหนึ่ง เข้าไหมครับเข้าไหมครับ เข้าไหมครับ
ดูช่างมาปรับ ดูใจกี่ช่างนู้นมวยเนี่ย
เผื่อฟลุกครับเผื่อฟลุก มองไม่เห็นปลาครับมันเป็นฟอง เป็นปลาเล็กๆโอ้น่าจะยกยอครับแบบนี้มองเห็นปลาน้อยๆปลาซิว ไม่เข้าครับผมอ้าว
ดูช่างเหรอนะ
บรรยากาศช่วงเย็นครับพี่น้องแค่นี้เลยครับผม
เยียบไตรรุ่นมาเนี่ย